อ้าวอายกลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วค่ะวันนี้ทำอะไรกินนะ โอ้ยแม่น้ำพริกกะปิอีกแล้วอ่ะเบื่อเต็มทนละกินทุกวันจนหน้าเนี่ยจะเป็นน้ำพริกกะปิอยู่แล้วนะ
ก็แม่ชอบอ่ะแม่ก็กินของแม่อย่างเงี้ยทุกวันมาตลอดอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยดีต่อสุขภาพด้วยอืมว่าแต่วันนี้ขายดีไหมลูก
แม่ก็เรื่อยๆแหละบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี
ไปมากินข้าวกับแม่ก่อนมามาเร็ว
ไม่เอาอะแม่หนูเบื่อแล้วแม่กินน้ำพริกกะปิทุกวันไม่กินด้วยหรอกไปแล้ว
หืมไอ้ลูกคนนี้ไม่กินก็อย่ากิน ของดีต่อสุขภาพไม่อยากกิน น้ำพริกกะปิ อืม อืม ที่สุด ไอ มาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วค่ะคุณแม่
แล้ว ข้าวสารน่ะ
โอ้แม่หนูขอโทษนะวันนี้หนูไม่ได้ออกไปซื้อเลยอะลูกค้าที่ร้านเยอะมากเลยแม่ลืม้
เฮ ยนี่แม่ตำน้ำพริกกะปิปลาทูทอดอ่ะมันก็ต้องกินกับข้าวไหมอ่ะแล้วทีเนี้ยแม่จะกินกับอะไรล่ะเนี่ย
แม่ก็พักไปก่อนนะน้ำพริกกะปิเนี่ยนี่ตาดานก๋วยเตี๋ยวร้านหนูเองมาวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าเนาะ จานพอดี เราแกะให้ โอ้ยทำหน้างอเหมือนปลาทูหมดแล้วเนี่ยทำแบบนี้สิ ก๋วยเตี๋ยวร้านหนูออกจะอร่อยจะตาย
เออ ไม่ต้องเทน้ำ แม่เอาอย่างนี้เลย
จะกินแห้งเหรอ
เอามา ช้อนมาด้วย
โหแม่คิดได้ไงเนี่ยน้ำพริกกะปิกับก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยนะ
ก็ไม่มีใครเขาห้ามนี่ว่าห้ามกินก๋วยเตี๋ยวกับน้ำพริกกะปิอ่ะ แม่ก็กินได้แม่ชอบน้ำพริกกะปิ อืม
ท้องเสียขึ้นมาไม่พาไปโรงพยาบาลนะ
ลองมะ
ไม่ คนอะไรกินน้ำพริกกะปิ เข้ากับทุกอย่างอะดูดู เตือนแล้วนะ
อาย พาแม่มาที่ร้านทำไมอะลูกแม่อยากอยู่บ้านทำงานบ้านทำโน่นทำนี่มากกว่า
แม่อยู่บ้านอะแม่ก็กินแต่น้ำพริกกะปิวันหนึ่งอะมีสามมื้อก็กินตั้งสามมื้อจนหน้าจะเป็นน้ำพริกกะปิอยู่แล้วอยู่เนี่ยแหละช่วยหนูหนูจะได้ดูแลเรื่องอาหารด้วยเข้าใจไหมอย่าบ่น ไม่
ใครเป็นแม่กันแน่วะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวแห้งของคุณหญิงแม่มาแล้วค่ะกินเหมือนเดิมไม่เคยจะเปลี่ยนนี่เอาน้ำซุปมาให้ด้วยกินด้วยนะ ไม่ต้องเช็ดแล้วแม่กินเลย
เหมือนมีแม่คนที่สองเลย ทางสะดวก ขาดได้ยังไงขาดได้ยังไง อืม
เฮ้ย ป้า กินเข้าไปได้ยังไงอะแปลกๆ เดี๋ยวก็ท้องเสียหรอกป้า
ไม่เสียหรอกอร่อยจะตายไม่เคยกินหรอก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิเอามา
ไม่ งั้น
แม่
เออว่าไง
หนูขอไปตลาดแป๊บเดียวเดี๋ยวมานะคะเฝ้าร้านให้หนูหน่อย
อืม
อยู่ได้ไหมเนี่ยคนเดียวเนี่ย
อยู่คนเดียวได้ไหมเฝ้าร้านเนี่ยก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฉันเป็นคนสอนสูตรแกเองแหมมาทำเป็นพูดว่าอยู่คนเดียวได้ไหมไปจะรีบไปก็ไป
เดี๋ยวมานะจ๊ะ บาย
เฮ้ยไอ้ลูกคนนี้นับวันจะเป็นแม่ฉันขึ้นไปทุกวันละ
พี่สาวคนสวย เอ้า แล้วพี่สาวคนสวยหายไปไหนอะทำไมเหลือแต่ป้าเหี่ยวเหี่ยวแบบเนี้ย
อืม อะไรป้าแก่ๆเดี๋ยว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 พูดไม่ถูกหูลูกสาวฉันอะไม่อยู่หรอกไปตลาดนู่นว่าแต่หนูจะมากินก๋วยเตี๋ยวหรอ
จะมาสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วจ้ะแต่ว่าป้ามีอะไรแนะนำบ้างอะฉันอะเบื่อก๋วยเตี๋ยวหมี่เหลืองเส้นเล็กเส้นใหญ่น้ำตกน้ำใส ไม่โดนใจวัยรุ่นเลย
อ๋ออยากโดนใจวัยรุ่นใช่ไหม
ใช่แล้วจ้ะ
เอ้ยเดี๋ยวป้าจัดให้ ไปนั่ง อยากลองอะไรใหม่ๆใช่ไหม ป้าจัดให้ ชอบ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  ร้านก่อนเดี๋ยวลูกเห็น มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวสูตรใหม่ถูกใจวัยรุ่น
อุ้ยน่ากินจังเลยอะป้า
ลองชิม
จวดจวด อือหือ นี่มันคืออะไรป้า
หืมก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิถูกใจวัยรุ่นไหม
โดนใจสุดๆ
กินเยอะๆเลย
อืม
โอ้ย
อืม
น้อง มันอร่อยจริงๆเหรอ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกกะปิเนี่ย
อุ้ยอร่อยจริงสิจ้าคุณพี่เนี่ยมาลองชิมด้วยกันดูไหมเกิดมาฉันไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนครบรสอร่อยเปรี้ยวหวานมันเค็มแบบเนี้ยเฮ้ยโดนใจสุดๆเลยจ้า
ป้า ป้าทำให้หนูถ้วยหนึ่งสิจ๊ะก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิเนี่ย
แต่น้ำพริกกะปิที่ป้าตำมา มันเหลืออยู่นิดเดียว ไว้หนูเข้ามากินพรุ่งนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวป้าตำมาให้ไหม
โอ้ยป้า แต่หนูอยากกินวันนี้อ่ะ เหลือนิดหน่อยหนูก็กินจ้ะ
เอางั้นเหรอ
จ้ะ
อ่างั้นเดี๋ยวรอแป๊บนะ เดี๋ยวป้าทำมาให้
ได้จ้ะ
ได้แล้วจ้า
น่ากินจังเลยอ่ะป้า
กินให้หมดนะ
ฉันไม่รอแล้วนะ
ได้จ้ะ
หืม ป้า
อืม
พรุ่งนี้ฉันมากินอีกนะ
ได้สิ แต่แหมที่เมื่อกี้ชวนกินน่ะไม่กิน ที่อย่างเงี้ยมาล่ำร้องขอกินพรุ่งนี้อีกนะ ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้กิน โอ้ย ไม่คิดเลยว่าจะมีคนกินเหมือนเราก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิ
กลับมาแล้วจ้า ซื้อของมาเยอะแยะเลย เป็นไงบ้างแม่ ลูกค้าเยอะไหม
เนี่ยแหละแม่จะเล่าให้อายฟัง วันนี้นะมีลูกค้าเขามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาอะอยากกินเมนูใหม่ๆเขาบอกว่าเขาเบื่อก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กบะหมี่อะไรต้มยำอะไรพวกเนี้ยเขาเบื่อ แม่ก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิให้ลูกค้ากิน <laughs> ลูกค้าชอบใหญ่เลยอาย
แม่ นี่แม่แอบเอาน้ำพริกกะปิมาที่ร้านอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าแอบเอาใส่ให้ลูกค้ากินน่ะทำไมแม่ทำอะไรไม่ปรึกษาหนูเลยอะถ้าเกิดลูกค้าท้องเสียขึ้นมาจะทำไงแม่ มันจะเกิดปัญหากับร้านเรานะ
ลูกค้าเขาบอกอยากลองอะไรใหม่ๆอ่ะแม่ก็เลยทำให้เขากินอ่ะ
เนี่ยทำอะไรไม่ปรึกษาหนูเลยอะแม่ ถ้าร้านเราลูกค้าหายขึ้นมาจะทำไง แม่ไม่ต้องมาช่วยนะทีนี้อะ
นี่แกไล่แม่เหรอเออได้ต่อไปเนี้ยฉันไม่มาร้านแกแล้วก็ได้
อันนี้จะไปไหนเนี่ย
กลับบ้าน
เดินไปเหรอ
เออ
มันไกลนะ
ช่างมัน
ไปส่งไหม ไม่ปรึกษาอะไรกันก่อนเลยอะ
แม่ค้าจ๋าวันนี้ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิอะจ้ะจัดมาให้หนึ่ง
ฉันเอาก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิถ้วยหนึ่งจ้ะ
ฮะ มันอร่อยจริงๆหรอก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิเนี่ย
โอ้ยอร่อยจริงสิจ๊ะคุณพี่ฉันนะนะไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวสูตรแปลกใหม่แบบนี้มาก่อนเลยอะฉีกกฎก๋วยเตี๋ยวเดิมๆไปเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฉันไปรีวิวให้เพื่อนฉันฟังมาเดี๋ยวอีกหน่อยอะเพื่อนฉันก็คงแห่กันมากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่
จริงจ้ะ ฉันนะนะ อุตส่าห์ดันด้นมาตั้งไกลเพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิเลยนะจ๊ะ คนวัยทำงานอย่างฉันนะจ๊ะ ชอบมากเลยจ้ะ ป้าคนเมื่อวานอ่ะตำได้เผ็ดแซ่บถึงใจมากเลย
แต่ว่าวันนี้ไม่มีหรอกนะก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิเนี่ยพอดีว่าแม่ฉันไม่มางั้นเอาเหมือนเดิมก่อนไหมคนสวยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่ก็ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตก
โอ้ยไม่เอาหรอกฉันขับมอไซค์มาตั้งไกลตากแดดร้อนก็ร้อนถ้าไม่มีฉันก็ไม่กินแล้ว
ฉันก็ไม่กินเหมือนกันจ้ะ ไว้ถ้าขายเมื่อไหร่อ่ะ ฉันค่อยกลับมาแล้วกันนะ
เอาคนสวยก็เอาเหมือนเดิมก่อนไง ก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิ แม่ ทำอะไรอยู่อะ แม่ ทำอะไรอยู่ทำไมไม่ตอบหนูเลยอะ
ซักผ้าอยู่มั้ง
แม่ หนูขอโทษนะที่หนูบอกว่าแม่ทำอะไรไม่ปรึกษาหนูเลยอะแต่แม่รู้ไหมวันนี้อะลูกค้าที่ร้านอะมาถามหาก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรน้ำพริกกะปิของแม่ด้วยนะ
จริงเหรออืมเห็นไหมก็มีคนตาถึงอ่ะเห็นว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิของฉันอร่อย ไม่ได้ตาถั่วเหมือนแก
แต่แม่รู้ไหมพอหนูบอกว่าแม่ไม่อยู่อ่ะเขาก็บอกว่าไม่กินไม่กินจะกินน้ำพริกกะปิของแม่อย่างเดียวอ่ะ
ช่วยไม่ได้
สงสัยคงจะอร่อยจริงๆแหละ เอ่องั้นพรุ่งนี้แม่ไปช่วยหนูที่ร้านได้ไหมอยากจะเอาสูตรน้ำพริกกะปิของแม่กลับไปเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ไปดีกว่า
อ๋อทำไมอ่ะไปหน่อยนะ ไปช่วยหนูหน่อยนะแม่อย่างงอนนะ นะ
ไปก็ได้
จริงเหรอ
แต่ว่าวันนี้ แกมากินน้ำพริกกะปิกับแม่ก่อน
อีกแล้วเหรอ กินก็ได้จ้ะกิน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  อืม
เห็นไหม
อร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะอืม
อื
อร่อยเหมือนเดิมมาก
ม มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิตามคำเรียกร้อง
หูย
น่ากินสุดๆเลยอะป้า
จริงจ้ะ ฉันรอมากินร้านป้าหลายวันแล้วนะเนี่ย
และป้ารู้ไหมจ๊ะว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิของป้าเนี่ยทำให้ฉันสองคนน่ะมารู้จักกันได้
เอ้ยกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิเลือกคู่ซะงั้น
แต่ถ้าเป็นหนุ่มๆอ่ะก็จะดีกว่านะจ๊ะ
เอ้ย กินเลยกินเลยกินให้อร่อยกันเลย
อืม อร่อยเหมือนเดิมเลยเนาะ
ป้า ฉันรับรองนะจ๊ะ ว่าหลังจากเนี้ยต้องมีคนมาเข้าแถวต่อคิว กินก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิอีกยาวเหยียดแน่เลยจ้า
จริงจ้ะป้า ฉันก็เอาไปเล่าให้ที่ทำงานฟังอีกเพียบเลยจ้ะ ถ้าป้าอยากได้ลูกมือนะ เรียกฉันสองคนได้เลยนะจ๊ะ
เอ้ยขอบใจนะจ๊ะ
แต่ตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว ขอจ่ายตังค์เลยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ คิว อาร์ Code หน้าร้านเลย
อิ่มมากเลยอะ
น่ารักจริงๆ
มาหนูช่วย
อืม
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่อะลูก
แม่
อืม
ขอบคุณแม่มากเลยนะที่คิดเมนูใหม่ให้ร้านหนูก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิสูตรเจ๊ไก่ <laughs> ดูสิลูกค้าชอบกันเต็มเลยแล้วขอบคุณแม่มากเลยนะที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับก๋วยเตี๋ยวร้านหนูเนี่ย
อืม อืม ใครจะไปรู้นะ ว่าไอ้น้ำพริกกะปิที่แม่ชอบกินอยู่ทุกวันน่ะ มันจะกลายมาเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งน้ำพริกกะปิขึ้นไปได้ แต่อย่างน้อยอ่ะ มันทำให้ลูกแม่ขายดี แม่ก็ดีใจแล้วลูก
ล้างจานไปช่วยกันล้างจาน
ตำจนกล้ามขึ้นแล้วเนี่ยน้ำพริกกะปิเนี่ย
โอ๊ย
โอ๊ยแก
โอ้โห
แกเป็นไรปะเนี่ย อุ้ยเดินอะไรเนี่ยฮะไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
มันจะรีบไปไหนของมันเนี่ย
โอ้ย นั่นน่ะดิแกค่อยๆลุก
ดูสิ ชุดฉันเปื้อนไปหมดเลยเนี่ยแก
เจ็บบ้างไหมเนี่ย อะไรเนี่ยรีบไปไหนวะเนี่ย
ว่าแต่ทำไมฉันรู้สึกคุ้นๆแกคนนี้จังเลยเนี่ย
แหมแกจะไม่คุ้นได้ไงก็วิ่งชนแกเมื่อกี้ปะ
อืม ก็คงงั้นแหละแก
โอ้ย
เปื้อนหมดเลยเนี่ย
โอ้ ไปเถอะ
โอ้ย
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
รับออเดอร์หน่อยค่ะ
สักครู่นะคะ มาแล้วค่ะ รับอะไรดีคะ
อุ๊ย อิม คุณคุณปะ
คุ้นมากเลยแก
โถไอซ์ นักเรียนเรียนดีของรุ่น ฉันก็นึกว่าแกจะได้ทำงานดีๆ โก้โก้หรูๆ ที่ไหนได้ แกก็เป็นแค่เด็กเสิร์ฟในร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เอง
แหมก็ว่าไม่ได้เนอะแก คนเราเนี่ยบุญวาสนามันไม่เท่ากัน บางคนเนี่ย สมัยเรียนก็แบบชีวิตดีๆอ่ะแต่พอตอนนี้อ่ะเป็นได้แค่เด็กเสิร์ฟร้านก๋วยเตี๋ยว
ไอซ์ว่าแต่แกเนี่ยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟมานานหรือยังจ๊ะ อยากเปลี่ยนงานไหม ฉันช่วยแกได้นะ ถือว่าเป็นน้ำใจสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
ใช่ ถ้าแกอยากได้ความช่วยเหลือเนี่ย ขอน้ำสิ เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยน้ำเขาเป็นถึงเลขาบริษัทใหญ่เลยนะ มีอะไรก็บอกได้นะน้ำมา support ได้อยู่แล้วแหละ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันขอบคุณพวกแกสองคนมากนะ ว่าแต่วันนี้จะกินอะไรดีอะ
ฉันเอาเล็กแห้ง
เล็กแห้งเนอะ
ฉันเอาเส้นเล็กหมูหมัก
โอเคจ้ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะ
ฉันอะสมน้ำหน้ามันจริงๆ เมื่อก่อนอะนะทำตัวเป็นคนสวยรวยเก่ง สุดท้ายก็เป็นได้แค่เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอก
แก ถ้าฉันไม่ตามโซเชียลที่เขาแชร์ว่าร้านนี้เด็ดนะ เราคงไม่ได้เห็นนางในสภาพนี้อ่ะ
มาและจ้า นี่มีเหลือง อันนี้เล็กแห้ง
อะไรของแกเนี่ย ฉันไม่ได้สั่งหมี่เหลือง ฉันสั่งเส้นเล็ก เอาไปเปลี่ยนให้ฉันเลยนะ ฉันไม่กิน
ได้
เดี๋ยว เอาวางไว้ตรงนี้แหละ มันเสียเวลาฉัน แกน่ะรีบๆไปเอาถ้วยใหม่มาเลย
ได้ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้า
อุ๊ย อันนี้มันมีกระเทียมเจียวอ่ะ ฉันไม่เอากระเทียมเจียว ขืนไปโอ๊ย เอามาใหม่
แล้วนี่ก๋วยเตี๋ยวอะไรของแกเนี่ย น้ำซุปเย็นชื่นขนาดนี้ แกจะให้ฉันกินน้ำซุปเย็นๆหรือไง ไปเอามาเปลี่ยน ไม่กิน ไปเปลี่ยน
ไม่เอา เปลี่ยน
บอกว่าไม่กินแบบนี้
อ่ะ พอใจหรือยัง
โอเค นี่แหละที่ฉันต้องการ
ก็แค่เนี้ย ทำให้ยากทำให้ต้องเปลี่ยนอยู่นั่นแหละ ไม่เห็นจะยากเลย กินก็ได้ ฉันกินก็ได้ อืม แก มันเลิศ
ไหน ฉันลองสิ หืม
ดื้อ
ดี
หืม
เลิศไหม
เลิศลูกชิ้นมันร้ายเด้งแบบสู้ฟันแบบตุ๊บตุ๊บตุ๊บอย่างนี้เลยแกเลิศ
หืม สู้ฟัน
ปังงี้ต้องแบบรีวิวลงโซเชียล
เก็บเงินหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ทั้งหมดสิบชามหกร้อยบาทค่ะ
ฮะ หกร้อย หกร้อยอะไรของแก ฉันกับอิมอ่ะ กินกันแค่คนละชาม
ก็พวกคุณสองคนอ่ะ สั่งให้ฉันมาเปลี่ยน ฉันก็คิดเงินตามจริงสิคะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาหาเงินกันแบบนี้เนาะ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะอิม เด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกอ่ะ มันก็ต้องหาเงินกันด้วยวิธีแบบนี้แหละ หกร้อยใช่ไหม หกร้อยเนี่ย มันก็แค่เศษเงินของฉัน เอาไปสิ
เกิดอะไรขึ้นคะ เอ้าคุณขนมปัง
อะไรอะแล้วเธอเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย คนเขาจะสั่งสอนเด็กเสิร์ฟที่เป็นเพื่อนเก่า
นี่คุณสองคนไม่รู้ใช่ไหมคะ ว่าคุณไอซ์เนี่ยเขาไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟ แต่เป็นเจ้าของบริษัท แล้วก็เจ้าของโรงงานผลิตเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศ และที่สำคัญนะคะ เขาเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ด้วยค่ะ
แกก็ขอโทษมันสิ แกขอโทษมันดิ ไม่ โอเค แกแหละ แกเริ่ม
พวกเธอสองคนไม่ต้องขอโทษฉันหรอก เพราะฉันรู้ว่าคำขอโทษจากพวกเธอสองคนอ่ะ มันไม่ได้มาจากใจ แล้วก็ฉันก็ไม่ได้ติดอะไรด้วย และอีกอย่าง พวกเธอสองคนก็ชอบดูถูกคนอื่น ตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ทานเสร็จหรือยัง ทานเสร็จก็เชิญจ้ะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะ คุณไอซ์คะสองคนนั้นอ่ะเขาเป็นเพื่อนเก่าคุณไอซ์จริงไหมคะ ก็แค่เพื่อนเก่าอะแต่ไม่น่าจดจำเท่าไหร่ ไปเก็บถ้วยกันดีกว่า